อ่ะมาดูเซฟสวนันทนาหน่อยเพื่อนเธอ้
โอ รวยเละเทะเลยนะเนี่ยโอ
ฉันบอกแล้วเขาลูกตลาด้ไงรู้จักของตลาดเธอ
สามสี่ห้า สามร้อยสี่สิบห้าล้านนะเปิดเซฟสวนันทนา
ฉันบอกเธอแล้ว
นันทวโรภาสนะพันใหม่นะนะครับ มีเงินฝากสี่สิบเอ็ดล้านนะครับ เอ่อ แจ้งสถานภาพอยู่กินฉันสามีภริยาแต่ว่าไม่ได้ระบุชื่อนะเขาแจ้ง
อ๋อมีผัวแล้วเหรอ
เขาอ่าอยู่เขาเขาบอกอยู่กินสามีฉันสามีภรรยา
ก็มีผัวแล้วนั่นแหละ
<laughs> เออนะเออผม
จริงเหรอมีผัวเหรอ
เราก็นึกว่า นึกว่าเขาโสดนะ
บ้า ไหนใครไปตามสิ พวกเรานักขุด
เออ
ผัวยังเป็นใครอ่ะ ฉันอยากรู้ว่าเออผู้หญิงแบบนี้อยู่กับผู้ชายแบบไหนอ่ะ
ไม่ เออนะเขาไม่บอกชื่อด้วยว่าเป็นใครนะคู่สมรสคือไม่ได้สมรสแต่ว่าอยู่กัน ฉันสามีภรรยา
ก็นั่นนั่นแหละ
เออ นะ
ก็เอากันนะ
เออ
เออ
<laughs> แหม
ฉันฉันก็อยากจะรู้ไงฉันก็อยากจะรู้ไง
นะ เออ ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็น
ว่าคนแบบนี้คนแบบนี้อันนี้จะไม่ได้ว่าเขานะ
เออ
คนแบบนี้จะมีผัวแบบไหน
อืม
อ่ะผู้หญิงเนี่ยเวลามันมันมันสเปคเขาเรียกสเปคสเปคอ่ะภาษาแบบสเปคอย่างนันทนาเนี่ยถูกสเปคผู้ชายแบบไหนหรือนันท
อ่าอ่าอ่า หรือผู้ชายแบบไหนที่ถูกสเปคแบบนันทนาเออ
นันทนาเออสวพันใหม่เนี่ยแหละ
นะ
ฉันอยากรู้มากเลยใครเป็นผัวนันทนา
อืมนะ
เออส่วนฉันไม่มีผัว
อ้าว
เมื่อวานฉันยังถามอยู่เลยกิติมาอายุสิบเอ็ดเนี่ยเราเข้าไป Tinder ดีไหมวะหาผัวสายฝอ
หักพวก
กิติมาบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขคุณพี่
เออ
ไพศาลเครือวงศ์วานิช
เอารูปมาดูซิ เฮ้ยแกไม่ใช่ผัวคนอื่นเขานะ เนี่ย
ก็เขาเป็นที่ระลึก งานแต่ง
อ๋อเขามีงานแต่ง
ใช่
มีงานแต่งด้วยอ่ะอันนั้นมาดูซิมาดูซิมาดูกันก่อนซิก่อนกลับไปที่สัปดาห์ดูนี่เราต้องดูก่อนผัวนันทนาเป็นใคร
อ่า
แกคิดดูว่าหมอเหวงอ่ะตอนหมอเหวงอ่ะหมอเหวงบอกว่าอยู่กับป้าธิดาทุกคนถามว่าหมอเหวงนึกยังไงอยู่กับป้าธิดาคือเรารู้ว่าป้าธิดาอยู่กับหมอเหวงเราเข้าใจแต่หมอเหวงนึกยังไงเขาบอกว่าไม่ได้นึกนะบ้านเดินบ้านเต้น
อืม <laughs> แสดงว่าตอนตอนอันนี้ก็ไม่ได้นึกอะไร
ในกลุ่มอ่ะพี่ขึ้นได้ไหม ในกลุ่มอ่ะขึ้นได้ไหม
ไหนไหนดูในกลุ่มหมอเหวงไม่ได้นึกป้าก็นึก แกอย่าว่าฉันเลยนะ
นี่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 
เพื่อเธอ เฮ้ยผัวหล่อว่ะ จริงดิ โห ไม่เพื่อเพื่อเธอนี้ไม่ได้แปลหมายความว่าเขาเป็นผัวนะ อาจจะเป็นแบบเพื่อนร่วมรุ่น friendship อะ friendship อะ เออแล้วเขียนหลังรูปให้อ่ะ เพื่อเธอ
เขาเขียนว่าที่ระลึกงานแต่งของนักพูดหญิงฝีปากกล้าดรธนานาและไพศาลเนี่ยครับ
เขียนตรงไหนวะ
เนี่ยผมส่งผมแคปส่งให้ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะดูสิ
นี่ไง
อ๋อ เพื่อเธอ จุดจุดจุดนันทนาที่ระลึกงานแต่งของนักผู้หญิงฝีปากกล้าและ โอ้ไหนเปิดซิว่าคนนี้เป็นผู้ชายคนนี้ทำมาหากินอะไรอาชีพอะไร
อ่า
เพื่อเธอเพื่อเพื่อเพื่อเธอรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันหาผัวนันทนาก่อน
<laughs> พูดพูด
แป๊บเดียว
อย่าเว้นอย่าเว้นวรรคว่าเดี๋ยวฉันหาผัว
<laughs> เดี๋ยวก่อนฉันต้องฉันต้องตามให้ได้เรื่องนี้ฉัน
เออ เดี๋ยวนะ ชื่อ
อยากดูทุกคนอยากดูใช่ไหมแกคาดหน้าเนี่ย คาดหน้าเอาเอาเอาสีดำคาดหน้าคาดหน้าทั้งสองคนทั้งผัวทั้งเมียในงานแต่งอ่ะ คาดหน้าทั้งผัวทั้งเมียเลยกันเขาฟ้องเรา
ไพศาลเครือวงศ์วรรณ
แกอย่าพูดเสียงดังสิ <laughs> กองแกมีใบ กองแกมีใบ
ลืมลืม อ่ะเราไม่ได้ว่าอะไรเขา อ๋อ อ๋อนี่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 
ไหน ไหนดูสิ ฉันอ่านในใจ อ๋อ แกก็มีผัวได้เหมือนกันเนาะ
อืม
อืมโอเค ชีวิตเราก็ไม่สิ้นเว้ย <laughs> ดินกันไปเว้ยอ่ะอ่ะอ่ะเอาดู
อ่าไปดูทรัพย์สินดูทรัพย์สินหน่อยนะ
ดูทรัพย์สินของนันทนาหน่อย
อ่ามีทรัพย์สินทั้งหมดสามร้อยสี่สิบห้าล้านบาทเศษนะครับอืม
โอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่โอ้ย ป้ายาบองก็มา อันนี้เป็นเป็นที่ระลึกในงานมงคลสมรสนะคะ
อืม
ฮ่าฮ่าอ่าอ่าว่ามาทรัพย์สินว่ามา
แล้วก็มีหนี้สินจากเงินเบิกเกินบัญชีแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะเป็นทรัพย์สินของนางสาวนันทนาสอง สองร้อยยี่สิบห้าล้านเจ็ดแสนบาทเศษนะครับแล้วก็มีเงินฝากยี่สิบเอ็ดบัญชีสี่สิบเอ็ดล้านบาทเศษเงินลงทุนหุ้นกู้กองทุนพันธบัตรรัฐบาลมูลค่ารวมหนึ่งร้อยหกสิบหกล้าน บาทเศษที่ดินหนึ่งแปลงแขวงบางชันของสามวากทมมูลค่าสิบล้าน โรงเรือนสิ่งปลูกสร้างหนึ่งหลังคอนโดมิเนียมที่อำเภอปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์สองล้าน ยานพาหนะส่วนบุคคลหนึ่ง หนึ่งคันนะครับรถ สองล้านห้า ทรัพย์สินอื่นๆที่น่าสนใจก็มีนาฬิกานาฬิกาปาเต้ฟิลิปหนึ่งเรือน
ว้าว
มูลค่าสามล้านแล้วก็สร้อยทองคำประดับเพชรและแหวนทองประดับเพชรหนึ่งชิ้น หกแสนบาทนะแล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยรวมแล้วสามล้านกับอีกห้าหมื่นบาทครับ
อืม
แจ้งว่ามีรายได้ต่อปีห้าล้านแปดแสนบาทเป็นรายได้จากเงินเดือนและเบี้ยประชุมล้านห้าดอกเบี้ยเงินปันผลสี่ล้าน
อืม
ค่าวิทยากรสามแสน
อืม เออ พวกแกอยู่บ้านไม่รำคาญเมียกันวะ แกพูดทั้งวันน่ะ แล้วพูดท้าตีท้าต่อยชาวบ้านน่ะนะ หรือเขาถูกหูถูกคอกันนะ เพราะแกพูดเรื่องแบบไม่ไม่ไม่ เรื่องที่แกพูดมันจะเป็นเรื่องที่แบบ เราเราเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าแบบ มันไม่มีเหตุผลน่ะอืม
คือก็ยังงงอยู่นะเพราะแกเป็นคณบดีสื่อสารการเมืองน่ะ
แต่แกสื่อสารไม่ได
เออแกสื่อ้สารการเมืองไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
อืม แต่แกสื่อสารกับผัวแกได้คนเดียวมั้ง เออถึงได้ผัวมา
นะ นี่ว่าอาจารย์ของทนายตั้มนะ
เออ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 ใช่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 เดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องทนายตั้มมันมากอืม
อ่านะ ครูภูมิใจในตัวเธออะ
<laughs> จำแม่นนะครูจำแม่นเอาไว้พี่ก้องครูภูมิใจในตัวเธอ